ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็อดซิลล่าตัวนั้นจะเป็น
อย่างไร
อย่างไร ชาวประมงคนนั้นทำอะไรบ้างครับ
คอยดูแล คอยเตรียมฟืนคอยเตรียมไฟใส่กระเทียมพริกไทยเอาไว้
ฟอ และกระทะทุยเขาไม่ได้จะกินก็อดซิลล่าตัวนั้น
เตรียม เอาละ
ครับเราเล่าต่อไป
คอยดูแล
ใช่
ด้วยความจริงใจ
ทั้งห่วงใย ทั้งคอยให้ความรัก ทั้งเป็นกังวล
ว่ามันจะตาย
ว่าแมวจะกิน
ก็ซิล่าไม่ใช่หนูตะเภา
<laughs> มดจะขึ้น เพราะมันป่วย
ใช่
เฝ้าคอยดูแลทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวประมงใจดีผู้นั้น
ผู้ชายใจดีด้วยความที่เขารักมันซะแล้ว
ใช่
กลับเสียดาย
เขาเลยพามันไปเดินเล่น
ถูกต้อง
ที่กรุงเทพ
มันเกิดฉี่ออกมา
ใช่มันฉี่ที่ไหนครับ
ฉี่ที่จังหวัดเอ
ใช่
ใต้ต้นมะม่วง
อันนี้คือกลับจากกรุงเทพแล้ว
กลับแล้ว
กำลังกลับบ้าน
ใช่
เขาต้องเดินไปเพราะเขาไม่มีรถที่จะใส่ก็อดซิลล่าตัวนั้นพอ
ถูกต้องเขาเลยเดินไปคู่กันไปติ๊ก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 เดินคู่กัน
ใช้เชือกจูงไหม
ใช้เชือกจูงด้วย ก็ซิละ
เขาจูงก็อดซิลล่า
ชู
แล้วมันก็แต่งงานกับเธอ ก่อนที่จะมีลูกมีหลาน
ออกมา
เป็นร้อยร้อยพันพันตัว
ทั้งโกลเด้นชิสุ
ใช่ ชิวาวา
และ ชิวาวา
รวมไปถึงพุดเดิ้ล
รวมทั้งเปอร์เซีย
โอ้โหนั่นแมว สุดท้ายตอนจบเรื่องนี้บอกไว้เลยว่าไม่เกี่ยวกับดินเค็ม
ไม่เกี่ยว แล้วสรุปมันคืออะไรครับพี่เบน
ปัญหาดินเค็มแห่งชาติ ปล่อยมันไปเถอะครับ เราเป็น
พูดมาตั้งนาน จะ ปล่อยมันเลย
ประชากรประชาชนคนไทย ที่มีมือมีปากมีเสียงมีสิทธิ์คนละหนึ่งสิทธิ์ในการเลือกตั้งทุกครั้ง
เรา
เพราะฉะนั้นปัญหาดินเค็มแห่งชาติ
ปล่อยมันเถอะครับ
ปล่อยมันไปเถอะครับ เราให้นักการเมือง
เขาจัดการ
และผู้ที่มีหน้าที่ดูแล
ไม่ได้ครับ
ประเทศแห่งนี้ ทำเถิดครับก่อนที่ลูกหลานของท่าน จะไม่ได้ทำ
จ้า
ก่อนที่ลูกหลานของท่านจะโตขึ้นมาพร้อมกับปัญหาดินเค็มแห่งชาติ
พูดมาตั้งนาน จะ
โอ้ยยุงโอ้ย
ปล่อยมันไปเถอะครับ
โอ้ย โอ้ดูแม่งกัดซะ
โอ้โห เลือดเยิ้ม
ว่าแล้วทำไมกูคันวะ ปัญหาดินเค็ม อะไรวะ อันนี้ปะ โหหน้าดำเลย